สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TANIN Podcast เมื่อคืนนี้ทั้งโลกสะเทือนครับ เสียงระเบิดดังสนั่นกลางค่ำกลางคืนในกาซา หลังจากที่เราคิดว่าความสงบกำลังจะกลับมา อิสราเอลเปิดฉากถล่มอีกระลอก ทั้งจรวด ทั้งโดรน ทั้งเครื่องบินรบ ภาพจากสำนักข่าวต่างประเทศคือไฟลุกทั้งแนวเมือง ผู้คนวิ่งหนีเข้าที่หลบภัย เสียงไซเรนดังไม่หยุดตลอดทั้งคืน สิ่งที่น่าตกใจคือข้อตกลงพักยิงที่เพิ่งเซ็นกันไปไม่ถึง สาม สัปดาห์ ตอนนี้ส่อแววแตกแล้วครับ ฝ่ายอิสราเอลบอกว่าฮามาสละเมิดก่อน ยิงใส่ทหารเรา แต่ฝั่งฮามาสก็ออกแถลงทันทีว่าไม่จริง พวกเราไม่ได้ยิงก่อน อิสราเอลต่างหากที่หาข้ออ้างจะกลับมาบุก และในเวลาไม่ถึงชั่วโมงหลังจากนั้น เครื่องบินรบอิสราเอลกว่า ยี่สิบ ลำขึ้นโจมตีพร้อมกัน หลายเมืองในกาซาถูกระเบิดถล่ม โดยเฉพาะแถวราฟะกับคันยูนิส มีรายงานผู้เสียชีวิตกว่า หกสิบ รายในคืนเดียว รวมถึงเด็กและผู้หญิงจำนวนมาก นี่คือภาพที่โลกไม่อยากเห็นอีกแล้ว แต่ตอนนี้มันกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้ง คำถามคือใครกันแน่ที่เริ่มก่อน ข้อตกลงหยุดยิงครั้งนี้พังเพราะอะไร แล้วอิสราเอลกับฮามาสกำลังเล่นเกมใหญ่อะไรกันอยู่เบื้องหลัง คืนนี้ครับเราจะไปไล่เรียงกันทีละช็อต จากเบื้องหลังการโจมตี ไปจนถึงแรงกดดันภายในอิสราเอล บทบาทของอเมริกา และการเคลื่อนไหวของอิหร่านที่เริ่มเข้มข้นขึ้นทุกวัน เพราะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามรอบใหม่ในตะวันออกกลางก็ได้ครับ
ถ้าเราย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ย้อนหลังแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทุกอย่างเริ่มต้นในคืนวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม เวลาประมาณ สี่ ทุ่มกว่าๆ ตามเวลาท้องถิ่นกาซา ตอนนั้นมีรายงานว่ากองทัพอิสราเอลเริ่มยิงปืนใหญ่และเปิดฉากโจมตีทางอากาศ เป้าหมายหลักอยู่ในพื้นที่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซา โดยเฉพาะเมืองราฟาและคานยูนิส ซึ่งสองเมืองนี้ถือว่าเป็นจุดหลบภัยของประชาชนจำนวนมาก หลังจากหลายคนหนีมาจากตอนเหนือในช่วงสงครามรอบก่อนหน้านี้ ภาพจาก Al Jazeera กับ Reuters นะครับ จะเห็นเลยว่ากลางดึกทั้งเมืองกลายเป็นทะเลเพลิง เสียงไซเรนดังระงม และสิ่งที่สะเทือนใจที่สุดคือ โรงเรียนที่ใช้เป็นศูนย์พักพิง ถูกโจมตีด้วยเช่นกัน ฝั่งอิสราเอลออกแถลงทันที บอกว่าฮามาสยิงใส่ทหารเราก่อน โดยอ้างว่ามีจรวดตกในเขตเมืองสเดรอตซึ่งอยู่ติดกับชายแดนกาซากองทัพจึงตอบโต้ทันทีตามสิทธิ์ในการป้องกันตัวเอง แต่ฝั่งฮามาสก็ไม่รอช้าเหมือนกันครับ พวกเขาออกแถลงอย่างเป็นทางการในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ปฏิเสธเสียงแข็งว่าเราไม่ได้ยิงก่อน และบอกว่าอิสราเอลหาข้ออ้างเพื่อกลับมาโจมตี พูดง่ายๆคือ ต่างฝ่ายต่างโยนความผิดให้กัน ฝ่ายหนึ่งบอกว่าถูกยั่วยุ อีกฝ่ายบอกว่าโดนกล่าวหา แต่คนที่รับเคราะห์จริง ๆ คือประชาชนกลางเมือง จนถึงตอนเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ข้อมูลจากสำนักข่าวหลายแห่งบอกตรงกันว่า มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หกสิบสาม คน ในจำนวนนี้มีเด็กเกือบครึ่ง บางคนกำลังนอนอยู่ในบ้านตอนที่จรวดตก สิ่งที่น่าสังเกตคือ การโจมตีครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่จุดเดียว แต่เป็นการยิงพร้อมกันหลายทิศ เหมือนมีการเตรียมไว้ล่วงหน้า ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นแบบนี้จริง ๆ คำถามที่โลกเริ่มตั้งคือ นี่มันตอบโต้หรือเตรียมบุกอยู่แล้ว และไม่ใช่แค่ในสนามรบครับ ในโลกออนไลน์ก็เดือดไม่แพ้กัน คนอิสราเอลบางส่วนโพสต์สนับสนุนการโจมตี บอกว่าต้องจัดการให้จบ ในขณะที่คนอีกฝั่งเรียกร้องให้รัฐบาลหยุด เพราะกลัวสงครามจะยืดเยื้อไปอีกหลายเดือน ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นแค่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ จากค่ำคืนที่เหมือนจะสงบ กลายเป็นคืนที่ไฟสงครามปะทุขึ้นอีกครั้ง และที่สำคัญคือข้อตกลงหยุดยิงที่เซ็นกันไว้ ตอนนี้แทบจะไร้ค่าไปแล้วในสายตาทั้งสองฝั่ง สิ่งที่เราต้องดูต่อจากนี้คือ ใครได้ประโยชน์จากความร้อนแรงรอบนี้ และทำไมจังหวะเวลามันถึงพอดีเป๊ะ กับช่วงที่การเมืองในอิสราเอลกำลังสั่นคลอน
พอพูดถึงคำว่าละเมิดก่อนนี่แหละครับ มันคือจุดที่ทั้งโลกเถียงกันไม่จบมาหลายสิบปี ฝั่งอิสราเอลบอกว่าเราถูกยิงก่อน ในขณะที่ฮามาสก็บอกว่าเราแค่ป้องกันตัว และทุกครั้งที่มีการยิงตอบโต้ มันก็วนกลับไปที่คำเดิม ใครเริ่มก่อน เริ่มจากฝั่งอิสราเอลก่อนนะครับ เมื่อคืนนี้กองทัพ ไอ ดี เอฟ แถลงชัดเจนว่าฮามาสยิงจรวดใส่ทหารในเขตเซดารอตซึ่งอยู่ชายแดนติดกาซา เขาบอกว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงพักยิง และรัฐบาล Netanyahu ก็บอกทันทีว่า อิสราเอลจะไม่ทนกับการยั่วยุแบบนี้อีกต่อไป มีรายงานเพิ่มเติมจากสื่อท้องถิ่นของอิสราเอลด้วยครับว่าก่อนเกิดเหตุ มีกลุ่มติดอาวุธของฮามาสพยายามขุดอุโมงค์ใกล้แนวชายแดนเหมือนเตรียมเคลื่อนไหวบางอย่าง ซึ่งนี่เป็นเหตุผลที่รัฐบาลใช้ในการเปิดไฟเขียวให้โจมตีตอบโต้ทันที แต่ในเวลาเดียวกันฝั่งฮามาสก็ออกมาโต้กลับแบบไม่อ้อมค้อมเลย พวกเขาบอกว่าทั้งหมดเป็นข้ออ้าง ไม่มีการยิงก่อน ไม่มีจรวดตกในเซเดรอสตามที่อิสราเอลพูด มีแต่เสียงระเบิดจากฝั่งอิสราเอลที่เริ่มก่อน พร้อมเปิดภาพจากกล้องในพื้นที่ แสดงให้เห็นว่าจุดที่โดนถล่มคือเขตชุมชน ไม่ใช่ฐานทหาร ฮามาสยังบอกด้วยว่านี่คือแผนของ Netanyahu ที่ต้องการเบี่ยงความสนใจจากปัญหาในประเทศ เพราะตอนนี้รัฐบาลของเขากำลังเผชิญแรงกดดันอย่างหนัก ทั้งจากฝ่ายค้านและจากประชาชนในประเทศเองที่เริ่มออกมาประท้วง เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องการบริหารสงครามที่ยืดเยื้อ พูดง่ายๆคือฝั่งฮามาสมองว่า Netanyahu ต้องการสงคราม เพื่อให้คนในประเทศลืมปัญหาอื่นๆ แต่ประเด็นที่โลกจับตาอีกอย่างหนึ่งคือหลักฐานครับ ตอนนี้ยังไม่มีภาพชัดๆ จากสำนักข่าวอิสระว่าฮามาสยิงจรวดจริงหรือไม่ เพราะพื้นที่ตรงนั้นถูกปิดทางเข้าออกเกือบทั้งหมด ข้อมูลส่วนใหญ่จึงมาจากฝั่งที่เกี่ยวข้องโดยตรง ซึ่งแน่นอน ใครพูดก็ต้องพูดให้ตัวเองดูไม่ผิด สิ่งที่น่าสนใจคือทุกครั้งที่เกิดเหตุแบบนี้ ลักษณะการโจมตีอิสราเอลมักจะพร้อมมาก เหมือนเตรียมไว้ล่วงหน้า เครื่องบินรบขึ้นหลายสิบลำในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เหมือนมีแผนรออยู่แล้ว แค่ต้องหาข้ออ้างเพื่อเริ่ม แต่ถ้าเรามองอีกมุม ฝั่งอิสราเอลเองก็อยู่ในสถานการณ์ที่เปราะบางจริง ๆ มีรายงานว่าทหารหลายร้อยนายประจำแนวชายแดน ถูกซุ่มยิงในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา และข้อตกลงพักยิงรอบนี้ก็ไม่ได้มีคนกลางที่แข็งแรงพอเหมือนรอบก่อน เพราะสหรัฐตอนนี้ก็ถอยห่างไปส่วนหนึ่ง ดังนั้นทั้งสองฝั่งเลยต่างอยู่ในสภาวะระแวง แค่จุดไฟนิดเดียวมันก็ระเบิดทั้งภูมิภาคได้ทันที ผมว่าประเด็นตรงนี้แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้สงคราม IsraelGaza มันไม่มีวันจบ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องยิงใครก่อน แต่มันคือสงครามของความไม่ไว้วางใจ ที่สั่งสมกันมาหลายสิบปี และตอนนี้ก็แค่รอเวลาระเบิดเท่านั้นเองครับ
ทีนี้ครับ ถ้าเราจะเข้าใจว่าทำไมอิสราเอลถึงเลือกเปิดฉากทั้งๆที่เพิ่งพักยิง เราต้องไปดูที่แรงกดดันทางการเมืองภายในประเทศของเขาเองก่อนเลย ตอนนี้ Netanyahu กำลังเจอกับแรงบีบที่หนักที่สุดในรอบหลายปี เสียงเรียกร้องให้ลาออกดังขึ้นอีกครั้ง หลังจากประชาชนจำนวนมากไม่พอใจกับการบริหารสงครามที่ยืดเยื้อเกินหนึ่งปี มีคนอิสราเอลบางกลุ่มออกมาประท้วงทุกสัปดาห์ ถามตรงๆว่าเราจะฆ่าคนอีกกี่พัน ถึงจะเรียกว่าชนะ เศรษฐกิจในประเทศก็เริ่มสะดุด ธุรกิจท่องเที่ยว การค้าและเทคโนโลยี ที่เคยเป็นหัวใจของเศรษฐกิจอิสราเอล เริ่มชะลอตัวเพราะความไม่มั่นคงต่อเนื่อง แต่ในอีกมุมหนึ่งครับ ฝั่งขวาจัดในรัฐบาล Netanyahu กลับมองว่า นี่คือช่วงเวลาแห่งโอกาส ที่ต้องใช้กำลังให้ถึงที่สุด พวกเขาเชื่อว่าถ้าอิสราเอลถอยในตอนนี้ฮามาสจะยิ่งแข็งแรง และข้อตกลงใดๆ จะไม่มีทางมีวันจริงจังได้ ดังนั้น Netanyahu เลยอยู่ตรงกลางระหว่างสองแรงดึง ข้างหนึ่งคือแรงกดดันจากประชาชนที่ต้องการสันติ อีกข้างคือแรงกดดันจากพันธมิตรการเมืองที่ต้องการชัยชนะทางการทหาร และเมื่ออยู่ตรงกลางแบบนี้ทางออกเดียวที่เขาเลือกได้คือสร้างเหตุผลในการสู้ต่อ
มีนักวิเคราะห์จาก Haaretz กับ The Times of Israel พูดตรงกันครับว่า การโจมตีครั้งนี้อาจเป็นหมากทางการเมือง มากกว่าหมากทางการทหาร เพราะในช่วงเวลาเดียวกัน มีข่าวว่าฝ่ายค้านในอิสราเอลเตรียมเสนอญัตติไม่ไว้วางใจรัฐบาล การเปิดปฏิบัติการทางการทหารทันที จึงกลายเป็นเหมือนการเปลี่ยนประเด็นในสังคม จากคำถามว่า รัฐบาลล้มเหลวไหม กลายเป็นเราต้องปกป้องประเทศ นี่คือยุทธวิธีที่รัฐบาลหลายประเทศใช้ครับ เวลาถูกกดดันในประเทศก็มักจะสร้างศัตรูภายนอก เพื่อดึงความสนใจของสังคมออกไป และในกรณีของ Netanyahu ศัตรูคนนั้นก็ยังคงชื่อเดิม คือฮามาส นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่คนพูดกันน้อย คือความสัมพันธ์ระหว่าง Netanyahu กับสหรัฐ ซึ่งช่วงหลังเริ่มห่างออกจากกัน ก่อนหน้านี้ สหรัฐโดยรัฐบาลทรัมป์ส่งเรือบรรทุกเครื่องบินเข้าประจำการใกล้ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เพื่อสนับสนุนอิสราเอล แต่ตอนนี้เรือพวกนั้นถูกถอนกลับไปแล้ว แปลว่าอะไรครับ แปลว่าอิสราเอลอาจเริ่มรู้สึกว่าเราต้องยืนด้วยตัวเอง และเมื่อไม่มีพี่ใหญ่คอยค้ำหลัง Netanyahu อาจต้องแสดงให้โลกเห็นว่า อิสราเอลยังแข็งแรงพอจะลุยได้ แม้ไม่มีอเมริกา สรุปง่ายๆเลยนะครับ เบื้องหลังการตัดสินใจของ Netanyahu ครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องการทหาร แต่มันคือการเอาตัวรอดทางการเมือง เขากำลังเดิมพันทุกอย่างบนสงครามครั้งนี้ เก้าอี้นายก ชื่อเสียงในประเทศ และภาพลักษณ์ของอิสราเอลบนเวทีโลก คำถามคือเขาจะได้สิ่งที่เขาต้องการไหม หรือสุดท้ายสงครามรอบนี้จะกลายเป็นหลุมลึกที่เขาขุดเอง
ทีนี้เรามาดูกันที่บทบาทของสหรัฐอเมริกาครับ ล่าสุดสหรัฐออกแถลงแล้วว่ายังคงสนับสนุนอิสราเอล แต่ต้องเคารพข้อตกลง ฟังเผินๆอาจเหมือนสหรัฐยืนข้างเพื่อนตลอดเวลา แต่ถ้าลองดูรายละเอียดดีๆ จะเห็นว่าการสนับสนุนครั้งนี้มีเงื่อนไขแฝงอยู่ อย่างที่หลายคนสงสัยทำไมทรัมป์ถึงถอน ยู เอส เอส Gerald R. Ford ออกจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียน คำตอบสั้นๆ คือ เพราะต้องการถ่วงดุลในเซาท์อเมริกาและประหยัดงบประมาณ แปลว่าตอนนี้อิสราเอลไม่ได้มีพี่ใหญ่ค้ำหลังเต็มตัวเหมือนแต่ก่อน ตรงนี้แหละครับที่ทำให้ตะวันออกกลาง กลายเป็นสนามที่ไม่มีพี่ใหญ่ พื้นที่ว่างนี้เปิดโอกาสให้จีน รัสเซียและอิหร่านขยับเข้ามาแทน และถ้าดูดีๆ นี่คือครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปี ที่สหรัฐลดกำลังในเมดซี ในขณะที่อิสราเอลกำลังยิงตอบโต้ คำถามที่น่าคิดคือ นี่เป็นการปล่อยเพื่อนให้สู้เองจริง ๆ หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการวางหมากใหม่ของสหรัฐในบนกระดานโลก
และตรงนี้แหละครับที่ทำให้สงครามอิสราเอลกาซาไม่ได้เป็นเรื่องเฉพาะของสองฝ่ายอีกต่อไป แต่เริ่มกลายเป็นเกมระหว่างมหาอำนาจเต็มตัวแล้ว ต่อมาครับ เรามาดูปฏิกิริยาของโลกและประเทศอาหรับกันบ้าง ล่าสุดกาตาร์ อียิปต์ และจอร์แดนออกมาประณามอิสราเอลอย่างชัดเจน เรียกร้องให้ยุติการโจมตีและปกป้องชีวิตพลเรือน ในขณะที่ ยู เอ็น เรียกประชุมฉุกเฉินทันที เพื่อหาทางสกัดความรุนแรงไม่ให้ลุกลาม ไม่ใช่แค่ประเทศอาหรับครับ มีรายงานว่าบางประเทศกำลังเตรียมเสนอข้อเรียกร้องใหม่โดยตรงให้ Netanyahu เพื่อยุติการโจมตีครั้งนี้ แปลว่าความกดดันจากภายนอกเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ และที่น่าสนใจ มหาอำนาจอื่นกำลังเข้ามาเล่นบทบาทเต็มตัว จีนกับรัสเซียเสนอให้จัดการเจรจาใหม่โดยไม่ผ่านสหรัฐ นี่เป็นสัญญาณชัดเจนครับว่าโลกเริ่มไม่ไว้ใจสหรัฐในภูมิภาคนี้ ลองคิดดูนะครับ ถ้าอิสราเอลกำลังยิงตอบโต้ แต่สหรัฐไม่สามารถคุมเกมได้เหมือนเดิม จีนกับรัสเซียเข้ามามีบทบาท นั่นหมายความว่าสมดุลของทั้งภูมิภาคอาจเปลี่ยนไปทันที และนี่แหละครับ คือเหตุผลที่สงครามอิสราเอลกาซาไม่ได้เป็นเรื่องของสองฝ่ายอีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นเกมภูมิรัฐศาสตร์ขนาดใหญ่ที่ทั้งโลกกำลังจับตามอง
คำถามคือ ถ้าข้อตกลงพักยิง แตกจริง จะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ คำตอบสั้นๆ คือ สงครามกลับมาแน่ครับ และอาจไม่ใช่แค่รอบที่ หก ของอิสราเอลกับกาซา แต่มันอาจเป็นสงครามรอบใหม่ที่ซับซ้อนกว่าเดิมมาก หนึ่ง. ฝั่งฮามาสตอนนี้ แม้จะเสียหายหนัก แต่ก็ยังมีโครงข่ายใต้ดิน และอาวุธที่ซ่อนไว้เยอะ ถ้าพวกเขาถูกบีบมากเกินไป อาจหันไปใช้ยุทธวิธีแบบสงครามเมืองเต็มรูปแบบ คือสู้ในเขตพลเรือน เพื่อบีบให้อิสราเอลเสียภาพลักษณ์บนเวทีโลก สอง. อิหร่านและฮิสบอลลา ทั้งสองกลุ่มนี้กำลังรอดูจังหวะครับ ถ้าอิสราเอลบุกลึกเกิน หรือเกิดเหตุพลเรือนตายเป็นพันอีก เรามีโอกาสเห็นแนวรบเหนือจากเลบานอนเปิดขึ้นพร้อมกัน และถ้ามันเกิดขึ้นจริง เมกาจะต้องเข้ามา นั่นหมายถึงสงครามภูมิภาคเต็มตัว สาม. การเมืองภายในอิสราเอลเอง Netanyahu ตอนนี้โดนแรงกดดันมหาศาล ทั้งจากฝ่ายค้าน จากประชาชน และจากภายในกองทัพเอง มีคนเริ่มพูดตรงๆแล้วว่า เขาอาจไม่อยู่ครบเทอม เพราะถ้าสงครามยืดเยื้อ ความไม่พอใจจะระเบิด และการเปลี่ยนผู้นำอาจเกิดเร็วกว่าที่หลายคนคิด และสุดท้ายผลกระทบต่อโลกครับ ราคาน้ำมันเริ่มขยับขึ้นอีกครั้ง ตลาดหุ้นในยุโรปและเอเชีย เริ่มผันผวน เพราะทุกครั้งที่ไฟตะวันออกกลางลุก เส้นทางพลังงานจากอ่าวเปอร์เซียถึงยุโรปจะสั่นตาม นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของสองฝ่ายอีกต่อไป แต่มันคือเรื่องของทั้งโลกที่อาจต้องจ่ายแพงขึ้น ทั้งน้ำมัน ทั้งความมั่นคง และความสงบของมนุษย์
ผมอยากให้ทุกคนมองภาพนี้ชัดๆอีกครั้งครับ นี่คือความจริงที่โหดร้ายของสงคราม ไม่มีใครชนะจริงๆ มีแต่ความสูญเสียทั้งสองฝั่ง ทุกครั้งที่ระเบิดลง มันไม่ได้แค่ทำลายตึก แต่มันทำลายอนาคตของเด็กทั้งรุ่น เราอาจเห็นข่าวนี้ทุกวันจนชิน แต่สำหรับคนที่อยู่ตรงนั้น มันคือชีวิตที่พังทุกเช้า สิ่งที่โลกต้องการตอนนี้ไม่ใช่คำพูดสวยหรูจากผู้นำ แต่คือการหยุดยิงที่แท้จริง และความกล้าที่จะพูดความจริง ว่าความรุนแรงไม่เคยสร้างความมั่นคงได้เลย สุดท้ายนี้ครับ ถ้าคุณเห็นด้วยกับการเล่าข่าวแบบเป็นกลาง ฟังทั้งสองฝั่ง และพยายามเข้าใจภาพใหญ่ของโลก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้ เพราะเราจะพาคุณไปรู้เท่าทันทุกความเคลื่อนไหวของสงครามที่ไม่ได้อยู่แค่ในสนามรบ แต่เกิดขึ้นในเกมอำนาจที่ซ่อนอยู่ เบื้องหลังข่าวทุกวันครับ